คลิปนี้ผมไปทำการจัดรหัสไก่ตันมาจำนวนหลายรหัสเพื่อมาทำการตามหาผลคิซึเนะในกล่อง ถ้าเกิดได้ผลคิซึเนะแล้วก็ผมจะเอาไปขายกับทุกคน <laughs> แต่มาลุ้นกันว่าในคลิปนี้จะมาหรือเปล่านะครับทุกคนหรือจะเกลือเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้พร้อมๆกันครับ
เวลก็ยังไม่ตัน ของก็ยังไม่ตึง แต่อยากมีรหัสเทพๆเล่นจัง งั้นที่นี่เลยรูน่าช็อปร้านสุดตึงมีบริการจำหน่ายรหัสหลัก10หลักร้อยยังไม่ถึงหลักพัน เผลอๆ10,000ก็ยังมี แถมที่นี่เขามีบริการเช่ารหัสด้วยครับ เผื่อใครงบน้อยอะนะ แต่ถ้าเกิดยังไม่จุใจสามารถ gift game pass กดผลปีศาจได้ที่นี่ rate ดีด้วยครับน้องๆ ไม่โกงไม่เกรียนที่นี่เลยครับลูน่าช็อป
สวัสดีครับผมสวัสดีคนดูที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับอยู่ในช่องเจมมี่กับบักเจมกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมในคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับผมก็เหมือนที่เกริ่นกันมาเลยนะครับว่าในคลิปนี้เราจะไปทำการซื้อรหัสไก่ตันมาทำการตามหาผลคิซึเนะกันและพอได้ผลคิซึเนะมาเราก็จะเอาไปขายนะครับทุกคนมันคือการลงทุนแบบหนึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าจะคุ้มหรือจริงนะครับทุกคนถ้าเกิดในคลิปนี้เราไปจัดไก่ตันมาแล้วแต่ว่าไม่มีผลคิซึเนะเลยก็ เจ๊งนะครับทุกคนแต่ถ้าเกิดมีก็โอเคนะครับทุกคนเอาไปขายนะครับได้กำไรนะทุกคนเนาะโอเคทุกคนไม่เป็นการที่ไม่เสียเวลานะครับผมฝากกันกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กันด้วยนะครับถ้าเกิดใครสนใจเสื้อผมก็สามารถไปจัดกันได้นะครับทุกคนตัวละ8 Robux 5 Robux ก็ไปจัดกันได้นะครับน้องๆโอเคทุกคนไม่เป็นการที่ไม่เสียเวลานะครับผมเราไปดูรหัสแรกกันเลยดีกว่านะครับว่ามันมีผลคิซึเนะหรือเปล่าผมทำการซื้อเตรียมเอาไว้แล้วนะครับทุกคน
A few moments later.
เอาละครับคนดูลงรหัสไก่ตันตัวที่1กันมาแล้วนะครับเผลอๆคิซึเนะอาจจะมาตั้งแต่รหัสแรกก็เป็นไปได้นะครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเรามาจับตาดูกันนะครับผมซึ่งรหัสไก่ตันตัวนี้นะครับทุกคนก็มีหมัดอะไรก็ว่ากันไปนะครับไม่สนใจดูแค่ผลปีศาจในกล่องก็พอรหัสนี้มีผลปีศาจในกล่อง3ผลทุกคน3ผลนี้คิซึเนะจะมาเลยไหมฟาบเข้าให้โอ้โหผลชาโดผลฟินิกแล้วก็ผลเลิฟแต่อย่างน้อยๆเนี่ยมันยังมีผลแดงโผล่มา1ผลนะครับทุกคนก็ไม่ได้แย่นะครับทุกคนโอเคไม่เป็นไรครับทุกคนเดี๋ยวเราลองไปดูรหัสต่อไปกันดีกว่านะครับว่ารหัสที่2คิซึเนะจะมาไหมนะครับทุกคนไปรหัสที่2กันเลยมาครับทุกคนลงรหัสที่2กันมาแล้วเนาะรหัสนี้จะมีคิซึเนะไหมเนาะโอเคทุกคนทำการลงมาเลยนะครับผมส่วนใหญ่นะครับทุกคนมาเกิดทีไรเนี่ยมันก็จะมาเกิดที่เกาะนี้นะครับทุกคนนะก็รู้ๆกันอยู่ <laughs> รหัสนี้ก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนก็จะเป็นรหัสหมัดก๊อตนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูผลปีศาจในกล่องกันดีกว่านะครับรหัสนี้โอ้รหัสนี้มีผลปีศาจในกล่องตั้ง6แน่ปรับเข้าให้โอ้วีนอม ทีเล็กโอ้โห รหัสนี้ผลแดงมา2นะทุกคนแต่ว่าคิซึเนะยังไม่มาตัวอย่างว่าแหละครับทุกคนผลแพงมันก็อาจจะมายากนิดนึงนะทุกคนแต่ไม่ใช่ว่าก็ไม่มีลุ้นนะครับมีลุ้นอยู่เหมือนกันทุกคนโอเครหัสที่2นี้ผลแดงมา2นะครับทุกคนมารหัสที่3กันแล้วรหัสที่3จงมาหน่อยเถิดผมอยากได้ผลคิซึเนะมากๆทุกคนเพราะผมจะเอาไปทำการขายนะครับทุกคนมันคือการลงทุนของผมนะครับอุตส่าห์ไปจัดรหัสไก่ตันมานะครับเพื่อจะมาทำการเอาผลคิซึเนะไปทำการจำหน่ายนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่ารหัสที่3นี้จะมีวี่แววหรือเปล่านะครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะครับผมผลคิซึเนะเนี่ยมันก็มีราคาประมาณหลักร้อยก็ได้นะครับก็มีคนซื้อนะครับทุกคนซึ่งมาเดี๋ยวผมลองดูรหัสนี้กันนะครับรหัสนี้ก็มีผลในกล่อง3ผลเองเหรอโหทุกคนรอบนี้โคตรเกลือเลยวะ <laughs> 3ผลไม่มีเลยนะครับทุกคนสไปเดอร์สั่นแล้วก็ผลแสงนะครับรอบนี้เกลือจัดประหลัดไม่ได้บอกผมนี่แหละบอกเองเอาหน่อยเอาหน่อยคิซึเนะมาหน่อยนี่ก็เดินทางมาถึงรหัสที่4กันแล้วนะคลิปนี้มันจะเจ๊งหรือมันจะคุ้มเนี่ยทุกคนแต่พอจะมีรางอยู่เหมือนกันนะครับพอจะมีรางบอกเหตุอยู่เหมือนกัน โอเคทุกคนลงรหัสนี้กันมาแล้วนะครับซึ่งรหัสนี้ก็ส่วนใหญ่เป็นรหัสเผ่า V3 นะทุกคนนะก็เป็นรหัสเผ่า V3 เนาะรหัสนี้ก็อุ้ยมีโซกิต้าทุกคนแต่ว่าไม่ใช่สิ่งสำคัญสิ่งสำคัญก็คือคิซึเนะจะมาไหมตอนนี้ผลที่แรงที่สุดที่เคยเจอก็น่าจะเป็น ผลทีเล็กแบบทุกคนที่มันแพงที่สุดหรือว่าผลชาโดอันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับอ่ะรหัสนี้มีผลในกล่อง4อันนะครับมาโอ้โห ทีเล็กมาอีกแล้วทุกคนทีเล็กสไปเดอร์เลิฟแล้วก็ผลสั่นนะครับรหัสนี้ผลแดงมา1ว่ะทุกคนแต่ว่าคิซึเนะก็ยังไม่มานะครับทุกคนยังไม่หมดหวังยังไม่หมดหวังทุกคนอย่าเพิ่งหมดหวังนะครับทุกคนทุกคนต้องมีหวังไปพร้อมๆกับผมรอบนี้ลงฝั่งมารีนมาบ้างละกันเผื่อมันจะแบบเราลองดูแล้วกันทุกคนมันอาจจะไม่เกี่ยวหรอกแต่ว่าลองดูก็ไม่ผิดนะครับทุกคนโอเคมารหัสนี้ก็เผ่า V3 เหมือนเดิมนะครับทุกคนไปเลยไปไหนละไปไหนละอุ้ยรอบนี้มีผลปีศาจ5ผลในกล่องนะทุกคนนะผลปีศาจใน Blox Fruits เนี่ยมันมีประมาณ38ประมาณนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะทุกคนแต่ว่าผลปีศาจถาวรมีประมาณนี้ซึ่งรอบนี้มา5ผลซึ่งเราก็แปลว่าเราก็ <laughs> โอกาสกันนิดนึงอ่ะก็พอมีเหรอวะอ่ะขอดูหน่อยซิว่าคิซึเนะรอบนี้จะมายังเอ่ย โอ้โหทุกคนรอบนี้ Shadow มาอีกแล้วอ่ะคือผล Shadow นี่มา 2-3 รหัสแล้วนะทุกคนแต่ว่าผลอื่นๆนี่คือไม่มาเลยนะครับทุกคนผลแดงที่แพงกับ Shadow อ่ะตราบใดที่เรายังมีรหัสอยู่ความหวังก็ยังไม่หมดถึงมันจะเริ่มลิบหลีแล้วก็ตามมารีนพาเลตไม่น่าเกี่ยวลงไปเถอะทุกคนโอเคแล้วอุ๊ยเกิดมาได้ยินเสียงนั่นนี่มันเพื่อนเราเองนี่หว่า <laughs> น่าเป็นพวกเดียวกันนะครับทุกคนรหัสพวกนี้เนี่ยโอเค รอบนี้ก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนไก่ตันเผ่า V3 ก็มีปืนโซกิต้านะเดี๋ยวรอบนี้เราทำการแบบว่าลองเลื่อนมาไหมทุกคนไม่ต้องเห็นจำนวนผลว่ามีกี่ผลลองเลื่อนมาดูแล้วกันทุกคนลองมาลุ้นแบบใหม่บ้างดีกว่านะครับค่อยๆเลื่อนลงไปค่อยๆเลื่อนลงไปเห็นแล้ว ผลเสียงสไปเดอร์ผม smoke โอ้โหทุกคนลุ้นแบบนี้คือมันเห็นก่อนนะทุกคนคือมันอาจจะเห็นแบบระดับความแรงนะทุกคนนะแต่ว่า เห็นว่าไม่มีสีแดงมานี่คือจบเลยนะครับโอเครหัสนี้ก็ยังเกลือนะครับทุกคน โค้งสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายที่สุดนะครับรหัสรองสุดท้ายรหัสนี้มันควรจะต้องมาได้แล้วครับฮัลโหลเดี๋ยวรอบนี้ปกติเราเลื่อนจากข้างบนลงข้างล่างรอบนี้ลองเลื่อนจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับทุกคนจะขอทำการเลื่อนลงไปไวที่สุดเราทำการไม่มองครับทุกคนเมื่อกี้ไม่เห็นนะครับเราไม่ได้มองเรามองไปที่หน้าจอหนึ่งโอเคสวยมารอบนี้ต้องมาเราไม่ล่าฝนตกแบบนี้ดวงมันกำลังมาทุกคนดวงมันกำลังมาอุ้ยโอ้ยอันนี้มันเป็นของมันเป็นของอันนี้ทุกคนชิ้นส่วนเป็นกระจกมา สองผลเองเหรอ ผลสายฟ้าผลพระโอ้โหชิบหายแล้วทีนี้นี่จะเกลือหรือนี่จะคุ้มถ้าเกิดเราได้คิซึเนะ เอาไปขายอาจจะคุ้มหรือถ้าเกิดไม่คุ้มมันก็ยังได้คลิปแต่ถ้าเกิดอันนี้คิซึเนะไม่มาขายก็ขายไม่ได้นะครับทุกคนแถม คลิปนี้ก็ยังจะเกลือนะครับทุกคนโอเคอุ๊ยรหัสนี้มีความหวังเพราะว่าเงินเยอะสุดรหัสนี้เงินเยอะสุดและเงินม่วงก็เยอะมาผลปีศาจในกล่องรหัสนี้มีตั้ง5ผลลมหายใจเข้า นับพร้อมกัน3 2 1ป้อมโอ้โหทุกคน โอ้ my god รหัสนี้ผลแดงมาถึง2แต่ว่าคิซึเนะไม่มีมีผลชาโดกับผลแมมมอสทุกคนโอ้โหสรุปคลิปนี้ก็เกลือฮะทุกคน <laughs> ก็เกลือโอเคทุกคนยังไงก็ฝากกันกดและกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผลกันด้วยนะครับทุกคนนะฝากร้านลูน่าเอาไว้ด้วยนะครับทุกคนเปิดกระตุนใจรหัสตึงๆก็ที่ร้านลูน่านะครับแล้วก็ร้านเจมี่ฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยทุกคนเดี๋ยวสักวันผมต้องหาคิซึเนะให้ได้